ควายธนู ควายธนูเป็นการเล่นของและความเชื่อทางไสยศาสตร์ของคนไทยโบราณ สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันกับการเกษตร ซึ่งมักเลี้ยงวัวควายไว้ใช้งาน ควายธนูนี้เป็นวิชาในการทำหุ่นพยนต์รูปแบบหนึ่ง โดยหุ่นพยนต์ทำได้ทั้งรูปคนและสัตว์ที่นิยมทำมีทั้งวัวธนูและควายธนู โดยสามารถสร้างได้หลายวิธี เช่น สานจากไม้ไผ่ ปั้นด้วยดินผสมมวลสาร ปั้นจากขี้ผึ้ง ไปจนถึงหล่อขึ้นด้วยโลหะอาถรรพณ์ เช่น ตะปูโลงศพเจ็ดป่าช้า เหล็กขนันผีพราย เหล็กยอดเจดีย์ เป็นต้น โดยนำโลหะเหล่านี้มาหลอมรวมกัน หล่อเป็นรูปควาย บางสำนักใช้โครงเป็นไม้ไผ่ แล้วพอกด้วยครั่งที่ได้จากต้นพุทราที่มีลักษณะต้องตามตำรา เมื่อทำสำเร็จจึงนำไปปลุกเสกตามพิธีกรรม เพื่อให้ควายธนูจงรักภักดี และคอยรับใช้ตามที่เจ้านายสั่ง แล้วเลี้ยงไว้ให้ดี ต้องหาหญ้าและน้ำมาเลี้ยงเสมอ เชื่อว่าสามารถใช้ให้เฝ้าบ้านหรือไร่นา ใช้งานได้ตามความประสงค์ ทั้งปกป้องภูตผีและโจรผู้ร้าย